ข้อนี้เป็นเบสิกสุดๆครับมา เขาบอกว่าให้เรา evaluate ครับ สังเกตไหมครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ดูครับ น้องรู้ขอบเขตหมดทั้งสี่ตัวครับ อย่างเงี้ยครับ เราเรียกว่า rectangular coordinate ถ้ารู้ขอบเขตหมดสี่ตัวนี่ง่ายทันทีเลยจำไว้นะ ถ้ารู้ขอบเขตหมดทั้งสี่ตัวง่ายทันที ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เวลา integrate ให้เรา integrate จากข้างในไปข้างนอก โอเคป่ะ ให้เรา integrate คู่ในก่อน พี่ไปดูดีเลยนะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าตรงนี้ต้อง integrate เทียบอะไรก่อนครับ
เทียบ
เทียบ y ก่อนถูกไหมครับ การ integrate คือถ้าไม่มี y ก็เติม y ให้มัน ถูกป่ะ ถ้ามีอยู่แล้วก็บวกเข้าไปหนึ่งแล้วส่วนด้วยกำลังตัวใหม่นะครับ ตัวนอกชิวเลยฮะ ไอ้ก้อนนี้เราก็บอกว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ก็
เขียนไว้ก่อนครับศูนย์ถึงสามแล้วไม่ยุ่งกับมัน integrate ข้างในครับ
ได้แปด
เลขหนึ่งมี y ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี y ครับ integrate เทียบ y น้องก็เติมอะไรมันครับ
แค่ใส่ y เข้าไป
เติม y มันครับ
วายเข้าไป
บวกกับ
บวกกับ
แปด x ตัวนี้มี y ก็เลยกลายเป็น y กำลังสองส่วนอะไรครับ
ส่วน
สอง
ส่วน
y
ส่วนสอง
สอง
เอ้ยส่วนสอง
evaluate ค่าครับ
ไม่ใช่เยอะ
เห็นยัง แล้วเราเขียนหน่อยครับว่า
สอง
y เริ่มต้นที่หนึ่งครับ y สุดที่สอง
แทนค่าอะไรครับ
แล้วก็มี integrate เทียบ x อยู่ เห็นป่ะ ตัวข้างนอกเนี่ย ไอตัวเนี้ยที่พี่เชบดูดูไอตัวนี้พี่เชบเลเซอร์ไว้เนี่ย มันไม่ได้ใช้ถูกไหมครับ เราก็ดึงมาไว้เหมือนเดิม เราทำเฉพาะข้างในก่อน ต้องเขียนอย่างนี้นะ จากนั้นเนี่ยตรงไหนเป็น y แทน y ด้วยเลขอะไรลงไปครับ เลขสองลงไป แล้วก็แทน y ลงไปด้วยเลขหนึ่งกี่ครั้งครับ สองครั้งเช่นกันนะครับ พี่ขออนุญาตตัดนะครับ น้องดูนะครับ ไอตัวนี้ก็เลยกลายเป็น integrate ศูนย์ถึงเลขอะไรครับ
ศูนย์
ศูนย์เลขสาม วงเล็บแรกแทน y ด้วยเลขอะไรลงไปก่อนครับ สอง แทนกี่ครั้งครับ แทนกี่ครั้ง สองครั้ง เอาเลขสองตรงนี้ แทนลงตรงนี้หนึ่งครั้งถูกไหมครับ แล้วแทนลงตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง เก็ตนะ น้องก็ได้กลายเป็นอะไรครับ
สองบวก
เป็นสอง y ครับ
สอง บวกกับอะไรครับ แทน y เท่ากับเลขสองลงไป
สองบวก
แปด
บวกกับ
แปด x y
สิบหก
เฮ้ยได้สิบหก
สี่สิบหกดิสองบวกสี่สิบหกหก
x
เออนั่นแหละ
ถูกไหมครับ ตรงไหนเป็น y แทน y ด้วยเลขอะไรลงไปครับ เลขสอง จากนั้นครับ เดี๋ยวเราต้องแทน y ด้วยเลขหนึ่งลงไปอีกกี่ครั้งครับ สองครั้ง แทนลงตรงนี้หนึ่งครั้ง แทนลงตรงนี้หนึ่งครั้ง อ่า เห็นไหมผมต้องมาปราณีตสอนคุณแทนค่า เดี๋ยวคุณผิดกันอีก ลบด้วยครับ ตรงนี้เลยกลายเป็นหนึ่งบวกกับอะไรครับ
บวกสี่ x
หนึ่งบวก
สุดยอดครับ
สี่ x
เกรดเทียบ x รวมเทอมมันก่อนครับ กลายเป็น integrate ครับศูนย์ถึงสามครับ วงเล็บเปิดครับสองลบหนึ่งเหลือกลายเป็นเลขอะไรครับ
ก็เป็นหนึ่งครับ
เลขหนึ่ง บวกกับอะไรครับ
สิบหกลบสี่
อ่าเหลือเป็น
สิบสอง
สิบสอง x
หนึ่งบวกสิบสอง x dx
dx คราวนี้เราก็ integrate เทียบ x แล้วฮะ ตัวไหนไม่มี x ก็เติม x ให้มันเป็นหนึ่งตัวครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ
x
ก็เป็น x
x บวกกับอะไรครับ
x
สิบสอง x กำลังสอง
อ่าพี่จะใส่เป็น หก x กำลังสองได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
ได้ แล้วให้เราใส่วงเล็บไว้ก่อนครับ แล้วขีดยาวๆครับ
x
ต้องเขียนว่า x เท่ากับศูนย์จนถึง x เท่ากับเลขอะไรครับ เลขสาม
x สาม
เห็นไหมครับ พี่จะเขียนเป็น y เท่ากับเป็น x เท่ากับ เพราะเวลาเราเป็น double integral เราจะได้ไม่งง ว่าเราต้องแทน value ของตัวแปรอะไรลงไป โอเคไหมพี่ไป
โอเคครับ
ตัวนี้อ้าวแทนค่าลงไปครับได้อะไรครับ
ได้
สามบวก
สามบวก
สามบวกกับ
หกสิบสี่
ห้าสิบสี่
เอ๊ะห้าสี่
ห้าสี่
เก้าหกห้าสิบสี่
เก้าหกห้าสิบสี่
โอเคไหมครับ
ห้าสิบสี่
แทนศูนย์ไปกลายเป็นศูนย์บวกอะไรครับ
ศูนย์
ศูนย์บวกศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้กลายเป็น
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดครับ ตอบครับจบ
คิดมาทั้งหมดผิดแค่ตรงคูณ
เออ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
อืม
มีหน้ามันถึงไม่ออก
ไม่งง